หลังจากที่ไร่ดวงดาวได้ทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการทำเตาเผาถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมารับชมวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันแบบละเอียดทุกขั้นตอนกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สด ไม้หมาด ไม้แห้งก็สามารถเผาได้ครับผม โดยขนาดของไม้ที่เรานำมาใส่ลงในเตาควรจะมีขนาดไม่เกินสี่นิ้ว หากไม้มีขนาดมากกว่าสี่นิ้ว ควรผ่าเป็นซีกหรือว่าผ่าครึ่งครับ ส่วนวิธีการจัดเรียงไม้จะเรียงไม้แนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้ครับ โดยให้เราสังเกตจะมีท่อแก๊สอยู่ข้างๆ ในจุดนี้เราควรทำการเว้นไว้เพื่อระบายอากาศและระบายแก๊สออกจากเตาครับผม ให้เราทำการใส่ฟืนเข้าไปเต็มเตาเลยครับ ส่วนฐานของเตาควรมีระยะห่างจากพื้นอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรครับผม เราจะทำฐานแบบขุดดินหรือว่าเราจะใช้ฐานเป็นอิฐก็ได้ครับผม เมื่อใส่ไม้เต็มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปิดฝาให้สนิทครับ ส่วนเตาที่เรานำมาสาธิตวันนี้ จะเป็นเตาแบบชนิดที่ไม่มีฝาล็อกครับ ส่วนเตาที่มีฝาล็อกขั้นตอนก็จะไม่ยุ่งยากขนาดนี้ครับ เมื่อเราทำการปิดฝาถังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการหุ้มฉนวนกันความร้อนครับ โดยฉนวนกันความร้อนที่เรานำมาสาธิตในวันนี้ก็จะเป็นสังกะสีแบบธรรมดาครับ จริงๆแล้วเราก็สามารถสั่งฉนวนกันความร้อนมาใช้งานได้ครับผม แต่เราก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นอีกครับ สังกะสีเราจะใช้แบบลอนหรือว่าแบบเรียบก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผม เมื่อทำการหุ้มสังกะสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้เราทำการกรอกดินเข้าไปข้างสังกะสีให้รอบๆถังครับ หรือบางที่ไม่ค่อยมีดินก็ไม่ต้องกรอกก็ได้ครับผม ก็สามารถเผาได้เหมือนกันครับ ให้เรานำดินผสมน้ำมาปิดรูบริเวณปล่องไฟครับผม ถ้าหากเราไม่ทำการปิดรูรั่วบริเวณต่างๆ ผลที่ออกมาก็จะทำให้เกิดควัน ที่ออกมาจากไม้ในเตา และเมื่อเตาคายแก๊สก็จะมีแก๊สออกบริเวณรูรั่วครับผม แต่หากท่านใดไม่เป็นปัญหาเรื่องควัน หรือว่าเราอยู่นอกชุมชนเราก็ไม่จำเป็นต้องปิดให้สนิทก็ได้ครับผม แต่ถ้าหากเราปิดสนิทการเผาไหม้ก็จะดีกว่าครับผม การผสมดินปิดรูรั่วบริเวณเตาในครั้งแรก เราไม่จำเป็นต้องทำให้ดินเหนียวเกินไป เพื่อให้ดินเข้าไปแทรกซ้อนปิดรูรั่วบริเวณต่างๆได้สนิท ส่วนการปิดดินในรอบที่สองให้เราทำดินให้เหนียวเลยครับผม และปิดดินเข้าไปให้หนาๆครับ เตาสองลูกนี้ที่เรานำมาสาธิตจะเป็นเตาที่ไม่มีแบบฝาล็อกครับ แต่ถ้าหากเป็นเตาแบบฝาล็อก เราก็จะได้ปิดดินเฉพาะบริเวณปล่องไฟครับผม การจัดการก็จะง่ายขึ้นครับ เมื่อเราปิดดินในรอบที่สองผสมดินให้เหนียวๆเลยครับผม แล้วก็โปะให้หนาๆเลยครับ โปะโปะไปเลยครับ โปะไปให้รอบถังให้ทั่วถังเลยครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดติดตามแล้วไร่ดวงดาวก็ขอขอบคุณมากครับผม เมื่อเราทำการเอาดินปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณข้างบนฝาถังเราควรจะใส่ดินเพื่อทำให้เตามีอุณหภูมิสูง และฝาของเราจะไม่แดงร้อนบิดเบี้ยวครับผม เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการจุดไฟเลยครับผมสำหรับการจุดไฟถ้าหากเราเผาฟืนในเตาเป็นไม้แห้งก็จะใช้ระยะเวลา สองถึงสี่ ชั่วโมงครับผมส่วนไม้หมาดหรือว่าไม้สดก็จะบวกระยะเวลาเพิ่มเข้าไปครับผมจึงไม่ค่อยนิยมนำไม้สดและไม้หมาดมาเผาเท่าไหร่ครับจุดไฟเข้าไป สองถึงสี่ ชั่วโมงเตาก็จะเริ่มคายแก๊สจะมีลักษณะแบบนี้ครับผมถ้าหากเตามีลักษณะแบบนี้เราอย่าเพิ่งหยุดจุดไฟนะครับไปอีก สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้เตาคายแก๊สเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่เตาคายแก๊สหมดเตาก็จะดับเองอัตโนมัติเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับผมเมื่อเตาดับผ่านระยะเวลาไป หกถึงแปด ชั่วโมงเราก็สามารถเก็บถ่านมาใช้งานได้เลยครับ เราก็จะมาเปิดเตาให้ทุกท่านได้รับชมเลยครับผมท่านใดสนใจเตาเผาถ่านไร้ควันแบบชนิดฝาล็อกท่อปล่องไฟมีขนาด สี่ นิ้วสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ ครับทางไร่ดวงดาวจัดส่งให้ทั่วประเทศครับผมเตาเผาถ่านไร้ควันขนาด สองร้อย ลิตรเหมาะมากกับการเผาใช้ในครัวเรือนส่วนท่านใดอยากใช้เผาในอุตสาหกรรมต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับผมมาดูถ่านที่เราได้จากการเผาครับผมจะสังเกตได้ว่าเตาของเราจะไม่มีขี้เถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับและเรายังสามารถเอาผลไม้นานาชนิดมาใส่ในเตาของเราได้ครับผมโดยผลไม้ก็ยังคงรูปและไร้ขี้เถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเผื่อหลายท่านมีไอเดียอยากนำไปแปรรูปหรือว่าต่อยอดก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับผมหากท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ